เพื่อนๆเป็นความดันต่ำกันไหม ความดันต่ำเมื่อเราวัดความดันมันจะต่ำกว่า 90 กับ 60 ซึ่งเกิดจากหลายสาเหตุ โดยเกิดแบบฉุกเฉิน อย่างเช่น เกิดอุบัติเหตุเลือดออก ท้องเสียท้องร่วง ติดเชื้อรุนแรงเนาะ อย่างเช่นติดเชื้อในกระแสเลือดหรือว่าเกิดจากการติดเชื้อที่รุนแรง การตั้งครรภ์ซึ่งอาจจะเกิดความดันต่ำได้ แล้วก็มีภาวะซึมเศร้า
แต่สิ่งที่เป็นกันทั่วไปเลย อย่างเช่น คนปกติที่ไม่มีอาการอะไรเลย แต่ว่าก็มีความดันต่ำด้วย ก็เกิดจากการกินหรือโภชนาการ ทางการแพทย์ก็บอกว่าเราขาดวิตามิน
ซึ่งเป็นสารอาหารตัวที่จำเป็นในห้าหมู่
ห้าหมู่ก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินและเกลือแร่
สองตัวหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าร่างกายต้องการพวกนี้ไปหล่อลื่นอย่างเช่นร่างกายเราเปรียบเหมือนกับตัวรถยนต์ใช่ป่ะถ้าสมมติว่ารถยนต์เนี่ยก็ต้องมีพวกน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกอะไรเงี้ยวิตามินเกลือแร่ก็คือสิ่งนี้คล้ายกัน
แล้วสาเหตุ
ส่วนใหญ่ของคนที่เป็นความดันต่ำก็คือขาดโปรตีนวิตามินบีและวิตามินซีสามตัวเนี้ยเป็นสารอาหารที่สำคัญลองทบทวนตัวเองดูนะว่าเราขาดอะไร
เช่น เราไม่ได้กินโปรตีน เช้ามาเรากินแต่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อันเนี้ย
ได้แต่ส่วนน้อย
โปรตีนจากหมู วิตามินบีด้วย แล้วก็วิตามินซี ดังนั้นลองหา
สามตัวเนี้ยมาเสริม
ส่วนของเราเราก็จะไปเสริมสองตัวนี้ นี่โชว์ก่อน อันนี้ C อันนี้ B นี่ไซส์มันก็จะไม่เท่ากัน ส่วนโปรตีนเรียบร้อย
จะมีตัวที่แนะนำก็คือน้ำมันปลาโอเมก้า3แล้วก็น้ำเปล่าสองตัวนี้ทานเป็นประจำซึ่งโอเมก้า3จะช่วยลดความหนืดของเลือด ถ้าสมมติว่าเรามีเลือดที่ข้นน้ำมันปลาจะช่วยในการ flow แล้วก็ลดการเป็นลิ่มเลือดได้ ส่วนน้ำเปล่าเพื่อนๆต้องกินทุกวันวันละอย่างน้อย 2 ลิตรขึ้นไปเพราะว่าจะช่วยให้น้ำในร่างกายเรามีมากขึ้น
และเลือดเราก็จะมีน้ำเข้าไปผสมมากขึ้น เราจะอยู่กับร่างนี้ไปอีกนาน ดังนั้นช่วยเขาดูแลตัวเองด้วยนะ